สวัสดีค่ะ แม่แม่ๆจ๋าสวัสดีแม่แม่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีแม่แม่ๆทุกๆคนนะคะ กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ แม่แม่ๆค่ะ สันไทยมาแล้วนะคะ สันไทยบ้านของเจ๊คำแพงกับน้องละอองดาวนะคะ แม่แม่ๆค่ะมาแล้วนะคะ มาแล้ว ช่างก็จะน่าจะมาทำพรุ่งนี้เลยนะคะ นี่วันนี้เราหมดเร็วนะคะ วันนี้เราหมดเร็วออเดอร์เราหมดเร็วนะคะ เราก็มาเร่งนะ <laughs> เร่งสันไทยให้ผลมาส่งให้เลยนะคะรัดคิวเลยแม่แม่จ๋าเพิ่นว่าโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมรัดคิวให้เลยครับว่าสันว่านะคะ
ตรงกับกลุ่มประสาทแยกออก
แยกตัว
แยกจะอยู่ก่อน
ฮะ
แยกครับบ่แยกฟังพี่บ่
เออแยกไปฟังพี่ก็ได้
เอาแผ่นตรงมาฟังพี่เอากลุ่มประสาทฟังพี่เนาะ
เอาไม่ห้องนี่นี่ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ๆทุกท่านนะคะ แม่แม่จ๋าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ BK หลังคาเหล็กนะคะแม่แม่ๆค่ะ สตึกนะคะ อยู่ปากทางบ้านนี่เองนะคะ นี่นะคะที่มอบเป็นคะแนนมานะคะ ก็จะมีของคุณพี่ตูนตูนนะคะ หรือคุณแม่นลินรัตน์นะคะ5,500 คะแนนนะคะ แล้วก็คุณแม่เมตตานะคะ300 คะแนนนะคะ แล้วก็แม่แม่ทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยนะคะ เมตตาอุดหนุนผลไม้นะคะ ให้สองสาวนะคะ ให้ได้มีนี่สันไทยนะคะ มามุงหลังคาบ้านนะคะ ให้สองสาวเนาะค่ะ ขอบคุณแม่แม่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่เอนะคะ พี่เอกอะตั้งแต่มาเลยเนาะค่ะตั้งแต่อยู่พัทยาจนว่ามาหอดบ้านเนาะค่ะพี่เอก็เป็นเหมือนแม่งานแม่พระของเราเลยนะ <laughs> แบบแม่งานนั่นของ แล้วก็แม่จอยพี่นุชนะคะคุณแม่อาชานะคะ ที่ซอยเสาเนาะค่ะซอยเสานะคะ โอ้ยแดดร้อนๆ <laughs> แดดร้อนๆหน่อยนะคะอันนี้มีมุมโค้งด้วยนะคะ เราจะเป็นมุมโค้งด้านไหนเนาะแม่แม่ๆจ๋า
ติดตามแม่ติดตาม
มันฝากฟังทางนี้ แม่นบ่ครับ
นี่ พี่ใหญ่ อย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยเมตตานะคะ อุดหนุนผลไม้นะคะ เมตตาสมทบคะแนนนะคะ ให้สองสาวนะคะ ได้ มีบ้านนะคะ ได้เสาได้หลังคาได้สันไทยเนาะค่ะแม่ๆคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ อันนี้แม่ค่อนกับชี้แจงในส่วนของสันไทยนะคะส่วนของสันไทย
ขอบคุณนะคะ มาแล้วนะคะสันไทยมาแล้ว
แม่ทุกท่านนะคะ <laughs> สันไทยมาแล้วนะคะ ส่วนของสันไทยนะคะ ที่ว่า มอบเป็นจำนวนมาให้เลยนะคะ ก็จะมีคุณแม่คุณพี่ตูนตูนนะคะ หรือคุณแม่นลินรัตน์นะคะ 5,500 คะแนนนะคะ คุณแม่เมตตานะคะ300 คะแนนนะคะ แล้วก็แม่แม่พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ว่าซอยอุดหนุนผลไม้เนาะค่ะเมตตาอุดหนุนผลไม้นะคะ ให้ได้คะแนนนะคะ อันนี้ก็ขาดอีกเท่าไหร่นะแม่ควานจะถึง40,000คะแนน
ขาดอีกพัน
พันหน่อยๆนะ <laughs> ขาดอีกพันหน่อยๆจะถึง40,000คะแนนนะคะ นี่ก็ได้ความเมตตาจากแม่ๆเลยนะคะ ถ้าบ่มีแม่ๆนะคะก็สิบ่ได้มีเสาบ่ได้มีหลังคาบ่ได้มีสันไทยมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะแม่ๆค่ะต้องขอบคุณแม่ๆทุก ๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณแม่ขวัญน้ำนะคะ ขอบคุณพี่เอ ขอบคุณ ทุกๆท่านเลยนะคะ แม่จอยพี่นุชนะคะ คุณแม่อาชาเนาะค่ะพี่ตัวเล็กพี่ดีมเนาะค่ะ พี่อินพี่แย้มเนาะค่ะ คุณแม่แก้วพออเล็กนะคะ และอีกหลาย ๆ ท่านที่แม่ควานบ่ได้เอ่ยถึงนะคะ ขอบคุณทุก ๆ ท่านเลยนะคะขอบคุณ
เพราะว่าแม่ก็บ่ได้
พี่ออดนะคะ ขอบคุณคุณยายนะคะ
บ่ได้เมียนบ่ทันได้มีเบิ่งอัน
คุณยายใจดีนะคะ เพราะว่าแม่ควานบ่ได้
รายชื่อบ่ได้เปิดสมุด
พ กสมุดมาเนาะค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แม่ๆค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเนาะค่ะแม่ควานกระไดนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ
ให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่านะคะ กับการที่ให้มา
หมื่นๆเท่าเลยเนาะค่ะแม่ๆค่ะ ให้ได้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าหมื่นๆเท่าเนาะค่ะ มีแต่โชคใหญ่ลาภใหญ่เลยเด้อค่ะ แม่ๆจ๋า นี่แล้วเนาะค่ะสีเขียวสดนะคะ <laughs> แล้ว ตามที่แม่ๆหลายท่านเนาะค่ะบอกว่าสีนี้สีธรรมชาติดีนะคะ อยู่แล้วร่มรื่นร่มเย็นใช่ไหมคะแม่ๆคะ
สีเขาเรียกอหย่างว่าสีเขียวเหนียวซับแม่นบอก
อ๋อสีเขียวเหนียวซับใช่ไหมคะ
สีเขียว เอิ้นซับนะคะพี่เอ อันนี้เพิ่นพัดลง
แล้วก็จะเป็นฝั่งมุมโค้งอันนะอ๋อโค้งหนูว่ามันเป็นแผ่นใหญ่ๆหรอกก็โค้งเลยไหม
โบ
<laughs> บ่เคยเห็นเนาะ <laughs> นี่นะคะ ลงสองฝั่งนะคะ แยกสองฝั่งเนาะค่ะ เย่เย่เจกลับมาจากหาผู้บ่าวเจกับสิมีห่มเลยนะคะ จะได้อยู่ร่มเลยจ้า แม่แม่จ๋า ฝากแม่แม่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะซอยเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ แม่แม่ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้
ยังขาดที่ค่าช่าง
เจ๊คำแพงให้น้องละอองดาวด้วยนะคะ
ขอควันเช็คนะคะเช็คเช็คเช็ค
<laughs> พอควันเช็คเนาะค่ะเช็ค ตอนนี้เราได้สันไทยแล้วนะคะแม่แม่ๆคะก็ยังขาดคะแนนนะคะ ค่าช่างอยู่นะคะ ก็ยังสู้กันอีกหนึ่งยกนะคะ สู้กันอีกหนึ่งยกค่ะ
นี่บอกเป็นว่าขอบซ้ายขอบขวา
เออ อืม อ๋อ อันนี้คือครอบใช่ไหม ฝั่งนู้นคือครอบนะคะ อันนี้คือเพิ่นเอิญอย่างเหมือน
กันจ้า
กันศาสตร์ใช่ไหม นี่โค้งๆลงมากันศาสตร์เนาะค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นครอบสันไทยใช่ไหมคะแม่แม่ๆค่ะแม่ควันกับบ่ฮู้ปานใดเนาะค่ะจะอยากอัปเดตให้แม่แม่ๆได้รับชมนะคะ ชมได้รับเบิ่งเนาะแม่แม่ค่ะ นี่ค่ะ
จะถอนเด้อ
สะท้อนนั่นเนาะ
หน้ามืดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณ อันนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นแบบมุมโค้งเนาะค่ะแม่ๆค่ะ เนี่ยอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมนะคะ มืออื่นสร้างก็จะเข้ามาเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นว่าแต่ว่าบ่ทันได้แน่ใจแม่นแม่นบ่แม่ควานแต่เพิ่น
แม่
เหมือนว่าอยากจะเข้ามา เฝ้าแล้วเนาะค่ะเหมือนมีงานเยอะนะ <laughs> มีงานเยอะค่ะว่า
ช่างงานช่างคิวทองมากเลย
<laughs> ช่วงนี้ช่างคิวทองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เพิ่นว่าสันไทยมากก็สิเฝ้ามาเฮ็ดให้เลยคันสันไทยลงมื้อนี้ก็สิมาเข้ามาเฮ็ดให้มื้ออื่นเลยเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแม่ๆค่ะ แล้วรอชมนะคะ รอชมตอนเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะจะอัปเดตให้แม่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ตีรถมาจากบ้านตะกลางมาเล่งสันไทยนะ <laughs> มาเล่งสันไทยให้มาส่งนะคะ แล้วก็อัดคลิปให้แม่ๆได้รับชมนะคะ
ลูกสาวแม่ควานนะคะติดบ่าวอีกแล้ว
<laughs>
โทรมาบ้านนะคะ
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าลูกสาวหล่านะ <laughs> ลูกสาวหล่าอยากมีผู้บ่าวนะคะ
ลูกสาวหลาดติดบ่าวอีกแล้วแม่จ้า
อยากมีผู้บ่าวนะคะแม่ๆค่ะ
เห็นเย่มีผัวก็ได้มีผัวน้ำเย่
<laughs> เอ้ย ลุ้นกันต่อนะคะแม่ๆค่ะ น่าจะบ้านแล้ว สงสัยบ้านบ่ทันได้แล้ว ดาวเลยบอกว่าเดี๋ยวอยู่พุ้นก่อน ได้ผู้บ่าวพร้อม ว่าซั่นว่าเนาะ <laughs> รอให้บ้านแล้วพอดี ว่าซั่นดาวว่าเนาะค่ะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แม่ขวัญขออนุญาตนะคะ ปิดคลิปนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีคุณตาด้วยนะคะ คุณตาแอบยืนนิ่ง เอ้ย แอบนั่งนิ่งอยู่ทางพุ้น สวัสดีครับ ขอบคุณครับนะคะ <laughs> บ๊ายบายครับ